โอ้ โอ้โห
ปล่อยให้สอง
เนี่ยชอบอ่ะ
โอเคค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วในช่วง
ReCap
ตามไม่ทัน ค่ะทุกคนทุกคลิปนะคะเราจะมีคอมเมนต์หนึ่งปักหมุดไว้นะคะทุกคนใครอยากแนะนำให้พวกเรา reaction วงไหนเนี่ยสามารถไปคอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
เหมือนจะขาดลง
และอย่าลืมโรงเรียนของเรามีหมด สาม ที่ที่แรกบอสแดนสตูดิโอพัทยาเบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยครับ ที่สอง
บาร์แดนสตูดิโอระยองครับผม
เบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยครับ ที่สาม
บอแดนสตูดิโอชลบุรีครับผม
เบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าหรือเพื่อนๆท่านใดที่อยากติดต่องานเรานะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทั้ง สาม เบอร์นี้เลยนะครับผมนี่เลยติ๊ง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  ป้าอยากดูละ
มาค่ะเราจะมา recap แบบ Dance Practice Fix เวอร์
อู้
โหดโหด
ฮ่าฮ่าฮู้ฮู้เริ่มเลย
โอ้
Left อุ้ย
Left right
วาย ทู เค เวอร์ อุ้ยเขาทำเป็น robot
ว้า
robot ชัวร์ robot ชัวชัวร์
โอ้ my god
ปีมปีมปีม
เอาจริงตั้งแต่คนแรกเลยนะที่แบบตุ๊กตุ๊กตุ๊กเขาทำแบบเลเวลด้วยอะ
เออ เฮ้ยเขาเล่นภาพเนี่ยตึ๊กตึ๊กตึ๊กเสร็จแล้วมาตะดะตะดะตะดะแล้วหมุนปุ๊บแล้วสองคนที่สองเดินมาตะดะตะดะแล้วหมุน
แต่ภาพสวยมาก
สมมุติมาก
เหมือนเขายืนอยู่บนเครื่องนั้นเลยอะ
เลยอะ
ฮะ
หมุนตัว
ไม่เครื่องอ่าแอบดูแอบแอบโดมิไนเซอร์
ไม่ใช่
อ๋อคุณนึกว่าแอบโดมิไนเซอร์ว่าไงจอร์ดว่าไงซาร่า
อ่า
โฆษณา
อุ้ย
ว่าไงซาร่า
เราก็แก่อยู่นะเรารู้อะ
เออแต่เคยเห็นเหมือนกัน
ว่าไงจอร์ด
ที่เขาเดินไปอ่ะ
อืม
ที่แบบตอนแรกทำแค่สามคนแล้วแบบคนนี้เดินไปเสริมแล้วก็ไปหยุดปุ๊บเหมือนไปเดินขึ้นเครื่องอ่ะแล้วก็หมุนเลย
เขาจะหมุนอีกรอบเลย
ไม่ไม่หมุนแล้ว
อุ้ยเราก็เดินเข้ามา
โอ้ อันนี้ก็เหมือน
โอ้โห
I love you อ่ะ
เขาแต่ง
ไอ้เหี้ยกูชอบ
เอฟ ซี ค่ะ
ชอบมาก
เขาเดินแบบ
เออเออ
เหมือนใช้ตัวโยโย่ป่ะ
โอ้โห
แล้วก็แจ็คคอร์ด
เฮ้ยตอนแรกอย่างนี้ก่อนตื้อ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 
ใช่ใช้มือคุมเบา
โคตรเท่อะ
แล้วเขาเล่นภาพดีนะ พอก่อนก่อนที่หน้าเนี่ย pose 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 คนละ direction
ใช่ใช่
pose direction เสร็จแล้วก็มา
ๆใช้หน้าด้วยกัน
โอ้โห
สุดมาก
สุดตรีนครับ
เขาแต่งตัวเฟี้ยวจัด
ใช่
ใช่เหมือนสไตล์ตัวเองเลยเนาะ
กระดิ่งแมวปิ้ว ใช่ โอ้โห
โคตร
สแวก
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เกาหลี
เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พวกหนูเห็นไหมภาพที่เล่นสองพอเต้นนี้เสร็จแล้วเดินแทรกมาแล้วก็น่ะย้อนขอย้อนขอย้อนขอย้อน
ไม่ญี่ปุ่น
แต่เมื่อกี้หนูว่าแบบดีแล้วอะแต่พอมาดูอันนี้ทำไมมันดีกว่าอีกอะ
โคตร
โคตรดีเลย
โอ้
เนี่ยพอออกมาโพส
ว้าว
เอ๊ะเป็นไมค์
เขาเล่นภาพดีมากอ่ะ
กูโคตรญี่ปุ่นเลยเนาะ
มองหน้ากันด้วย
ใช่อืม
ใช่
อืม
แบบเต้นแล้วรู้เลยว่าญี่ปุ่น
ทำไมคนญี่ปุ่นถึงแบบ
ญี่ปุ่นอะ คนญี่ปุ่นแบบ
เต้นมี groove เป็นของตัวเองมากเลยอะ
เขาจะกูแบบเนี้ยแบบสุดยอดอะ
ใช่
กูเขาดีมาก
แล้วชอบอะเสน่ห์แบบเยอะ
มัน การเขาเรียก groove ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาซึ่งแต่ละเขาเรียกว่าการเต้นของแต่ละประเทศจะแตกต่างกัน
อืม
มันน่าจะแบบซึมซับมาเรื่อย
อย่างไทยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
ไทยก็จะแบบ
อเมริกาอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ๆไม่ใช่
ไม่ใช่ความเป็นฮิปฮอปไทยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
รำค่ะไทยชอบรำ
อ่ะ
เออใช่ป่ะแต่ว่าของต่าง
รำ
ไม่ใช่
ชาติฟิลิปปินส์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแนว
อืม
ใช่ใช่
แบบหนัก
ฟิลิปปินส์ก็
ใช่
แน่นหนักแน่นเออ
จะคมคม
ใช่ใช่
คมแน่นชัดเงี้ยเออแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะแต่เนี่ยคือแบบ โคตรเป็นเอกลักษณ์เลยดีมาก
ใช่แล้วแบบมีกลิ่นอายความแบบอเมริกา
อืมความ
เออ
สแวกแบบ
อินเตอร์
โคตรฮิปฮอป
สวย
เนี่ยชอบ
จริง
ป่ะ
ถูกจริต
ที่สุด เนี่ย
โอ้โห
Yeah
โอ้ลาย
จริงถ้าเมื่อกี้แบบไทยอยู่นะ
ใช่แล้วลายเหมือนกันด้วย
ลายลายมาก
แต่เขาทำโคตรเท่เลยอะ
เอาใจคนไทยเหรอ
เปลี่ยน
แหมถ้าเกิดไปไทยไทยสไตล์ก็เนี่ยห้าหกเจ็ดแปด
เฮ้ย
ไม่แต่เขาทำเท่มากไม่เหมือนกัน
เออ ต้องเชื่อนะ
เราเล่นนะคะใช่ชอบแต่อันนี้แหละ
สแวก
ชอบความที่ทุกคนมีความฮิปฮอปในการแต่งตัวของตัวเองมากเลยแบบผู้หญิง
ใช่
เออ
แบบอ่ะอย่างคนเนี้ยเขาท่อนบนเขาเป็นผู้หญิงนะแต่ท่อนล่างเขาแบบกางเกงแบบดูฮิปฮอ
ยิบ
ฮิปฮ
ปมากเลย
จริง
อปฮิปฮอปเออ
หลวมๆ
ทุกคนมีความ
โคตรเฟี้ยว
ใหญ่ๆโค้ง
swag
อ๋อมีหน้าเขาถึงต้องใส่
อืม
up tempo
ใช่
เมื่อกี้คลิป
รองเท้าใหญ่ไง
เพราะเขามี
เมื่อกี้
เออ
ตังค์เขามีตังค์
ราคามันแพง <laughs> ไม่เล่นต่อเออ
อ่ะเปิดแล้วด้วย
ๆเอ้ยเขาเปลี่ยน pattern
ใช่
อืม เก๋มาก โคตรจ้าบเลย
เออจ้าบจัด
โคตรเฟี้ยวจริงแต่ว่าจริง
เออ
ใช่ใช่
เขาความคนคนเมื่อกี้เขามีความผู้หญิงแต่เขาก็มีความฮิปฮอปอ่ะ
อืม
อืม
เขามีความแบบเออเป็นสไตล์ตัวเองอะ
hip girl
เดี๋ยว
อืม
ไอไอไอดูอันนั้น
ใช่ hip girl
เพลงโทนเสียงคือโคตรเด่น
อืม
อืม
เต้น pattern อ่าเต้นเต้นเด่นเต้นโคตรว้าวอันนี้มาดูแล้ว
ใช่ stage ใช่ไหม
pattern โคตรว้าว
ใช่แล้วมันตอนอันอันนี้เราเห็นภาพรวมด้วย
โคตรแบบฉันไม่ต้องแบบ โอ้โหแล้วแต่ละคน skill นี่คือแบบว่า
จริง
จุก
อยู่ตรงไหนก็ดีอ่ะ
ชอบอะ
อืมอ่ะปะ โห
เนี่ยเสียงคนเนี้ยโอ้โหเปลี่ยนเร็วมาก
โอ้ my god oh my
อ้า
เฮ้ยเขาเขาไม่ได้ตะเวแต่เขามี
god oh my god
move อะไรเยอะ
ใช่
ทำไงวะ
แล้วพอ เสร็จแล้วมา
left right left ตุ่งตุ่งใช่ปะ
เออแล้วเขา
เออ
แล้วก็
ทำแบบเหมือนไม่ได้ขยับอย่างเงี้ยเขาแบบ
ข้างไหนวะ
ใช้อกอ่ะ
ใช่
อุ้ยแต่เมื่อกี้คนนี้เปลี่ยน pattern เร็วมากเห็นปะ
โอ้ยยาก
โอ้โหโคตรกว้าง
ใช่
วิ่งไปแล้วเหมือน
ครับ
คนกลางด้วย
ไปเข้ารูอ่ะใช่
คนกลาง
โคตรกว้าง
แล้วพอไปสุดไปสุดอะไปเสร็จปุ๊บก็ก็เต้นเลยอ่ะ
ไปสุด ไปสุดทีเดียวเชียว
โอ้โห
แล้วมีความแบบโฮแล้วก็เล่นหน้าคุณเห็นไหม
มีคนยุให้เราเต้นอยู่นะใน
ใช่
อย่างเงี้ย
TikTok อ่ะ
อืม
อืมก็ลองแล้วเปล่า
อืม
เพื่อนอะเอาเลย
อ่ะไป
ไม่
Oh my god
เย้
นี่ท่านี้ก็เท่นะ
เอ๊ะ
มีความแบบ
left right left right
เอาจริงแอบแอบยากอยู่นะ
เราต้องเชื่อในสิ่งที่
ใช่
มันมีความแบบ
เฮ็ดด้วยนะท่าเนี้ย
อีกแล้วเชื่อใน
เอา
เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ
สิ่งที่เห็น
ใช่ว่าบางคนมันแบบอาจจะมองว่ามันแบบเออ
ใช่ มันจะตลก ถ้าทำแบบไม่ไม่มี groove อะ
แต่จริงๆมันสแวกมากเลยอะท่าเนี้ยแบบ
ใช่
อืม
แต่ถ้าบางคนแบบทำครึ่งครึ่งกลางๆมันก็จะดูแบบ
ไปมันจะเหมือนแค่กระโดดใช่ไหม
เอวมันก็จะกระเดิดหน่อยนะ
แต่งแน่แต่งแน่
กระโดด เข้าใจ groove ตัวเอง
ใช
ใช่
่
ใช่โหแต่ว้าวมากจริงๆปะ
ใช่ แต่หน้าเขายิ้มเลย น่ารักจัง
สนุกตลอด
ก็ยังมีความน่ารักอยู่
ใช่
โอ้โห
เอาจริงท่าเขาจำอะ
แล้วลาย
เหมือนท่าแบบ
แล้วลาย pattern ดีอ่ะแบบเออไอ้เหี้ยคิดได้ไง
เออ มันมันเสียอะไรอยากรู้
เฮ้ยเมื่อก่อนเคยเคยเนาะมันมันมีเพลงอะไรสักอย่างหนึงที่ใช้ เฮ้ยกูเคยเต้นอยู่นะ
เกิดไม่ทันได้เลยอะ
หนูเคยทำตอนจะจะว่ายน้ำครูออกกำลังกายสอนตอน
เอาวอร์มหัวลาย
อันนี้หรือเปล่า
เมื่อก่อนเขาให้ทำอย่างเงี้ยตอนเด็กๆอ่ะ
ไม่แสดงว่า inspire มาจากท่าว่ายน้ำ
แต่เขาทำแบบ
เขาทำเล็กๆอะเมื่อกี้
หน้านิ่งๆแล้วก็
เล็ก
เออ
เขาทำเท่อะ
เออเฮ้ยคิดได้ไงถ้าเกิดทำเนี่ยมองคิดว่าเอ้เราจะใช้ท่านี้ทำไงให้มันเท่ๆเฮ้ยยากเหมือนกันนะ
ใช่แต่เขาทำเท่มากเลยนะเมื่อกี้
ยากเหมือนกันนะเออ
เขาเหมือนมีตัวกับขาด้วยเนาะแล้วก็เดินไป
เออ
เขาชนกันเหรอผมไม่ใช่
ไม่ชน
ไม่เขาจะเปลี่ยนกัน
ภาพบุตร
ไม่ดูเขาชี้อ่ะ
อ่ะปะ
ผม
ๆวู้
วิ
โอ้โห
ว้าว
วิเขาทำ
โอ้
เขาคิดภาพได้ไงอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ครูดูไงบ้างครูอ้าปาก อ้าปากค้างยังแบบไอ้เหี้ยเล่นภาพตึ้งๆแล้วเปลี่ยนมาแบบ
แล้วก็มาเข้าด้วยกันเนาะ
ใช่
ทำได้ไงวะ
โอ้
เอาใหม่ได้ไหมครับ
แล้วเล่นคู่กันสวยมากเลยอะเออเอาใหม่
เขาชี้ชี้แบบ
ขออีกสักทีหนึง
เอาแต่ก่อนหน้านี้เลยได้ไหม
เออ
ก่อนหน้านี้ก็ชี้อ่ะ
เออ
ว้าตึกตึก
ส่งภาพดีมาก แล้วไล่มา แล้วมาเล่นอะไรนี้เออ
เนี่ยแล้วเขาก็มาเลย
แล้วเปลี่ยน
ว้
อ๋
โอ
า แล้ว
อ
้
มีความอันนี้ด้วยนะตรงเนี้ย
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยเป็น
ชุลมุนอ่ะ
ใช่
ภาพที่สมบูรณ์มาก
เหมือนตามเหมือนเวลาบอกทางป่ะเมื่อกี้ที่เขาชี้ซ้ายชี้ขวาเหมือนป้ายบอกทางอะ
อืม
เออ
หรือเปล่า left right แล้วเขาก็แบบเต้นอยู่ฝั่งนี้อะไรเงี้ย
แล้วเขาเล่นกันสองคนเขาเล่นไงบ้างเมื่อกี้
แต่ถ้า ไม่รู้อ่ะคนที่อยู่
ชิงช้า
เป็นดันอะ
ตรงกลาง
โอ
ว้า
้
เฮ้ยมีไฮป์กันด้วย
เอ้ยเขาเท่อะ
เอ๊ะชอบเหรอเมื่อกี้
โอ้วิ่งอ่ะ
เขาแบบ
เขาเก็บบีดอะไรวะ
ตัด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 
เอ้ย เหมือนแบบ เขาร้องเองแบบเอ้ยเอ้ย
อ๋อเอเหรอ
ใช่ใช่
เอ้ยเอ้ยอะไรเงี้ย
So just tell me if you
เฮ้ย เป็นเป็นภาพซ้ำที่ย้ำย้ำความรู้สึกมากตัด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 แบบเหยียบอ่ะเออแล้วก็มาเล่นอ่ะแบบ
ใช้เท้าใช่ไหม
โอ้โห
สุดมาก
สแวกสุดอ่ะ
โคตรเก๋เอาหลงเสน่ห์เลยอะ
อืม
เอ็กซ์
ชอบมาก
จี
ใช่ชอบอ่ะ
ตัวอยู่ไกลข้างหลังยังเล่นด้วยอ่ะเออ
นะ
วู้
อู้หู
แบ่งกลุ่ม
โอ้โห นัดอยากให้แกไปทำทรงผมเงี้ย
เอ๊ะ กูชอบเขา
เออทรงผมเงี้ย
ที่ถักเปียนี่ใช่ไหมครู
เอาเลย
เออ
เอาเลย
เริ่มเลยก็สอน
คนน่ารักอ่ะ
เอาเวลาไหน
สอนเพลงเนี้ยเดี๋ยวถักให้ไป
เอา
โอ้
โอ้โห
เยโด
ไม่ถักแค่สองเปียนะ
กูถักเองก็ได้ <laughs> สองเปีย
อืม
เท่อะ
คือหมดคำบรรยายอ่ะไม่รู้จะพูดไงอ่ะอยากดูต่อแบบ
ชอบอ่ะ
แบ่งภาพด้วยเนาะเมื่อกี้แล้วคนนี้เข้ามาแบบไม่ได้เดินเข้ามาเฉยๆอ่ะเขา
ใช่ใช่ใช่ ใช่เขาเดิน
อืม
เต้นเข้ามาแล้วเขาก็แบบมีอะไรอ่ะ
เห็นอยู่
เอาละเอาละ
มันดูมีอะไร
อืม
ชอบความแบบใส่ใจในองค์ประกอบทุกอย่าง
ใช่
เออ
คนคิดโชว์น่าจะแบบ
สุดยอด
สุดยอด
อืมบรรเจิด
หัวไบจัด
อืม
เนี่ยแล้วเขาก็สไลด์เข้าแบบนี้อะ
เนี่ย
โอ้ยชอบ
เหมือนกัน
โอ
อ่
มาก
จ้ริงๆนี่ก็ส
ะ
ย
แวกนะ
ใช่
อืม
ใช่ เขามีตัวด้วยไงเขาไม่ใช่แค่หมุนอย่างเดียวแต่เขา
ใช่
อืม
แบบ
อืม
สุดอะ
กำลังวิเคราะห์ท่า
แต่ชอบท่อนฮุกมาก
ชอบความ
ชอบเชลแล้วก็ตุ้มตุ้ม
สร้างสร้างความเซอร์ไพรส์ในการ move เข้าไปเต้นแล้วเต้นท่อนฮุก
ใช่
ทุกอย่าง
เออ
ทุกตอน มันไม่แค่ภาพภาพเดียวมันคือทุกตอน
มันเหมือนแบบ ใช่เหมือนเขาไม่ได้มายืนรออันนี้เพื่อที่จะทำนะแต่เขาแบบวืบวืบแล้วก็ไปเลยอะ
เออ
ใช่
ใช่ต่อเนื่องมันดู
สุดมาก
เขาเรียกว่า connect มัน
ต่อเนื่อง
ใช่ความต่อเนื่อง
ต่อเนื่องแบบยาวเลยโดยที่แบบจุดเซอร์ไพรส์แบบฮะมาได้ไง
อืม
ที่สุด
วะเงี้ยเออ คือแต่ถ้าเกิดสมมติว่าน้องๆอาจจะแบบไม่ได้มองเหมือนเราเนาะอาจจะมองแค่ว่าเออภาพสวยแต่พอเราดูจอ เฮ้ยมาได้ไงวะมันเริ่มคิดอ่ะ
ยากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เขาเต้นได้ไง
มันเริ่มคิดว่าทำไมคือเราเราเราคิดภาพแบบนี้ตลอดไงมันถึงแบบว่ามันมี
ใช่
เวลาที่น้องๆจะมีความสงสัยในการที่เขาทำ pattern อ่ะมันดีนะมันจะเป็นการที่ค้นหา ว่าเพราะอะไรทำไมถึงทำแบบนี้ได้มันจะให้เราอ่ะขยันและอยากจะลองทำดู
เดี๋ยว
อืม ป่ะ
โอ้
โอ้โหลงสุดจัด
เนี่ยชอบอ่ะ
ชอบอันนี้อ่ะ
อ๋อ จะว่าไปจริงเขามี step ขาด้วยเนาะ
อืม
ยากนะ
ใช่ไหมเขาเป็นอย่างนี้
เหมือนเงี้ยแล้วเขาก็มาอย่างเงี้ยเข้าใจยากอ่ะ
left right ใช่ถอยหลังแล้วก็ไปข้างๆด้วย
เออ
อืม
move เดียวกันอะ groove เดียวกัน สุดยอด
อุ้ยคนคนริมน่ารักจัง
ริมไหน
ริมริมนี้
ริมนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยคนเดียวนั้นเลย
ฉันชอบ
คนคนหน้าว่าน่าจะชื่อเห็นเขาเขียน
ก็ทรงผมที่บอกว่า
ตัว
ซี
อื้อหือ
เล็กๆ
โอซีโอ
เหมือนเดนลองอ่ะเตี้ย
ไงที่เขาเต้นโฮลาโฮลา
ใช่แต่จำหน้าเขาได้เขาออกมาทีไรเขาจะมีความแบบเฉียวเฉียวแล้วก็ swag
ฮิปฮอปอ่ะ
ก็
มาก
เขาเป็นฮิปฮอปมาก
ดูน่ารักไปในตัวด้วยอ่ะ
ใช่
ป่ะ
ก็ยังมีความเป็นผู้หญิงอยู่นะ
ใช่
เออ
นี่คนนี้ครูชอบ
ชอบเสียงคนนี้
ใช่ไหม
อ่ะฮะ
โอ้ภาพข้างหลัง
จำไม่ได้เลยว่าคนที่เสียงร้องเสียงละมุนอ่ะคนไหนวะ
คนนี้
น่าจะ
คนนี้แหละ
ไม่ใช่เหรอ
คนนี้คนนี้
คนนี้แหละใช่
คนนี้เหรอแล้วมีอีกคนหนึ่งที่เสียงอีแปะๆที่แปะอ๋อคนนี้
ใช่ค่ะ ใช่คนนี้ คนนี้จะแรปแบบเสียงแบบแหลม
คนนี้ที่
เอ๊ะแบบเออแหลม
แหลมแหลมแบบเสียง
แบบบาร์
แหลม
แบบ
เสียงเอกลักษณ์
บี้
เออ
อ่ะ
Japanese อะ
เออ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 
ใช่เสียงเอกลักษณ์
เอออ่ะ
ว้าว
โอ้โหย
ฟาสโล
ก็
อ่าเขาเก็บบีด
อืม
เอาจริงคนนี้ก็ชอบ
ใช่คนนี้ก็
อืม
โคตรสแวกเลยอ่ะ
ชอบคนนี้เปิดตอนแรกทั้งสองเพลงจำได้ที่แบบ
ใช่ใช่ เอาจริงชอบทุกคนเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ทุกคนมีเอกลักษณ์มาก
ผมชอบคนนั้น
Certify
คนไหน
ไม่เอาคนนั้นแหละ
เอ็กซ์ จี วี Certify
ไม่ใช่
คนไหน
แต่ละคนสวยๆน่ารักแต่เต้นโหด
คนนี้เหรอ
ใช่
ชิบหายเลย
ใช่แล้วหน้าเขาแบบยิ้มอ่ะแต่เขาเต้นแบบแล้วเมื่อกี้เขาเก็บบีบแบบรัวมาก
เออ
เขาทำเขาทำติ๊กถูกเขาทำติ๊กถูก
เออ
อ๋อเออ
อ๋อ
สวย
ว่ะ เออว่ะอืม
พวกเราติ๊กถูกนี่เหรอ
ใช่
เออเออเออไหน
เราได้รับการยืนยันแล้วว่าเราเจ๋งมาก
เย็ด
เย่
เราเนี่ย
สวักนะ
สวัก
โอ้
ว้าวโคตรเท่เลยอ่ะ
เออ
มาหน้าแน่
โอ้โห
ปล่อยให้สองคนโซโล่ไปเดี๋ยวอีกสี่คนที่เหลือจะ
God
เออ
เต้นเอ้ยห้า
แล้วเขาวิ่งขึ้นมาแล้วก็แบบ
โคตรเฟี้ยว
เท่อะ
โอ้ยจัดโคตรเฟี้ยว
เท่มากทุกท่าเลยอะทุกท่วงท่า
อืม
โอ้โหสุด เดี๋ยวค่อยพูดทีเดียวครับไปไปไป เขา cheer up เฮ้เฮ้นะ
ว้า
ใช่เสียเอากันเองอ่ะ
อ๋อ
เฮ
อ่ะโอ้
้
ว้ายทำไดกานอลด้วย
โห
นี่แต่ท่าเขาฮิปฮอปมากเลยอะ
แต่จับอะไร
ใช่
แบบมีความแบบ
ไม่ได้นะหนูเชื่อไหมว่าจับ
แต่ละท่า
pattern อะไรไม่ได้เลย
ใช
Left right
่
จับไม่ได้ว่า part นี้เสร็จจะออกตรงไหนต่อจำอะไรไม่ได้เลย
อืม
โดนตบเลยครับแค่ท่าเต้นก็โดนตบละ
อืม
เออเรื่องรายละเอียด
ตบ
detail แบบว่าโอ้โหคิดได้ยังไงอะแบบโอ้โห
ใช่ใช่
ใช่ แล้วแบบอันนั้นนะมั่นใจอยู่นะแบบเต้นในกันนอลอะต้องลายแบบพร้อมเพรียง
เออ โอ้โห ตา
เอ้ยเล่นกัน
เย้
วู้
โอ้
Yeah, listen to the sound.
โอ้โห
เอ๊ะ ชอบมีใคร
อืม
ดีอะ
สอนได้ในสตูเราอ่ะ
ยัง
ฮะ
ไม่มีอ่ะ
ยังไม่มีเพลงนี้
เอาให้เจ๊จะไปสอนก่อน
โอ้
เจ๊อยากเต้นเหรอเจ๊จะเรียนด้วยใช่ไหม
อ๋อเจ็ด
บ้า
อ่ะ
มันน่าเต้นดีนะแต่
เลิศ
บางคนต้องเต้นมาตั้งแต่เด็กแน่เลยเรียนเต้นแต่เด็กแน่ๆเลยอะ
เออไม่น่าเต้น
จริงเขาต้องซึมซับมาเรื่อยๆแน่เลยอะเด็กญี่ปุ่น
ดูดูจากทรง ใช่
อืม
เขาเอาจริงเอาจังนะแบบเวลาเขาจะไปเขาสุดมากเลยอะ
อืม
ใช่
คนญี่ปุ่น
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
จะ
ว้า
เฮ้ นี่
ว้าว้า
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ว้าว
choreo ที่อยู่เนี่ยเชียร์เชียร์เฮ้เฮ้เฮ้เออ
หรือว่าเสียงเขาด้วย
เสียงเขาเองครู
เออคือทุกอย่างมัน perfect คือแบบ
ไม่มี
ตอนจบอะเหมือนแขวอะที่บอกว่า listen to the sound อะแล้วเขาก็แบบเก็บบีทไปพวกแตกๆอะมึงลอง
อืม
ใช่ตอนหลังใช่ไหม
ลองสังเกต
อืม
ไหนลองดูสิ
listen to the sound แล้วเขาก็จะเก้นแบบเก้นวะเก้น
เก็บเก้น
เก่ง
สเก็น
เขาเต้นแบบฟังจังหวะ
เออให้ฟังจังหวะนะ
เนี่ยตั้งแต่อันนี้เลย
listen to the sound
ห้าหกเจ็ดแปดเยี่ยมจริง
เยี่ยมจริงจริง เยี่ยมมาก
No comment ครับ ไม่อยากพูดอะไรมากคือหลงรักเธอเลย
อืม อืม
love love love
เขินเลยอ่ะ
คิมิโตโนะ
ใช่
คือ
พี่โต
เฮ้ย เคยเห็นอ่าวงอื่นที่แบบเต้นฮิปฮอปมาก็เยอะนะแต่เนี้ยเขา
อืม
มีความเป็นฮิปฮอป
Left right left right
เป็นเอกลักษณ์ของเขา
ใช่ผมว่า
ใช่ฮิปฮอปมาตั้งแต่ข้างใน
ได้เปรียบ ได้เปรียบโดยความ Japan ใช่มันเลยมีมีความฮิปฮอปแบบเยโดฮิปฮอป
เออ
swag อะ
ใช่
เออ ความเป็นอ่า original style ของเขาอ่ะ
ใช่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 
เออ ความเป็นญี่ปุ่นจริงๆ คือแบบอืม แล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่าดูแฟนคลับเยอะไหม เยอะ
เริ่มมาแล้วปะ
เยอะ
ช่วงนี้กำลังมาแรง
โอ
อืม
ใช่แบบว่าคน
้
มาแรงเลยเต้นเต้นแบบเนี้ย
ติดตามเยอะ ใช่คือแต่มันดีมากทั้งเพลงทั้งแบบอันนั้นไง
โอ้โห ใช่
ใช่
เขาก็เลยแบบเออดี
มันสนุกด้วยนะ มันเป็นแบบรูปฮิปฮอปแบบว่า
ใช่ใช่ เห็นเขาบอกว่าดีมาหลายเพลงแล้วนะแบบดีตั้ง
ใช่จริงๆ
อืม
ออก
ก็ตั้งแต่เพลง
ใช่
ออกเพลงไหนมา
แรก
ใช่แต่ตอนแรกไม่ได้ขนาดนี้
ดีก็ดีหมดเลย
เขาเดือดมาก
ปะ
อืม
ไม่หมายถึงว่าไม่ได้
ตอนแรกเหมือน เหมือนนักเต้นน่ะ
ไม่ได้กระแสขนาดเนี้ย
ใช่เพราะว่าเพลงมัน feel แบบอาจจะเข้าถึงยากหน่อยปะ
จ้าจิกิตา
หรือเปล่าเมื่อก่อนแต่อันนี้มันแนวแบบฟังสบายแล้วก็แบบท่าเต้นก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ก็ดีใจอะ ที่แฟนคลับเริ่มเยอะเพราะว่า
ใช่
โอ้ยขนาดอันเก่าอ่ะนะโคตรโหดแล้ว
คุณภาพมาก
แต่ที่เราดูก็โหดมาก
อันนี้ถามว่าโหดไหม ก็ถือว่าโหดนะ
เหมือนเต้นจ๋าเลยอะ
หมด
อืม
นี่โหด
ไหนเต้นจ๋าเต้นยังไง
เต้นจ๋า <laughs> ก็เต้นแบบเต้น แกไม่เข้าใจว่าเต้นจ๋าแบบว่าเต้นแบบเยอะๆเงี้ยอะไรเงี้ยเออ
ไม่ไม่เขาเข้าใจเขาเขาเล่นมุก
เขาแค่ถามเขาแค่ถาม
เขาเล่นมุกครับ
อ๋อเหรอ
กลัว
แต่อย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมกูไม่รับมุกวะ
แฟนจ๋าชื่อมาแล้วจ้ะ
เต้น
เต้นจ๋า
โอ้
จบเลย
เรามาต่อดีกว่าค่ะ
โอ้ แห้งเลย
อืม
หนู
ชอบครับ
ชอบค่ะใช่
ใช่ครับ
ชอบครับ
ชอบชอบจริงๆ
ทุกอย่าง
มาก
ใช่
ใช่มากเลย
ใช่ ชอบทุกอย่างที่เป็นเขา
พร้อมเป็นแฟนคลับ
ทั้งเพลงทั้งท่าเต้นอุ้ย
พร้อมเป็นแฟน ครับ
ๆนี่เดี๋ยวมึงฟังพี่เอิญก่อนสิ
อ๋ออ๋อขอโทษครับ
เขาพูดอยู่มึงก็แทรกอะเออเอาฟังพี่เอิญเอาพี่เอิญ
พร้อมเป็น
แฟนครับ
เย
อ่าไม่ใช่แฟนค้รับ
แฟนครับเออแฟนครับ
เออทำไมไม่เล่นว่าแฟนคลับอะ
เออ
เอ้ยทำไมอ่ะ
เอาใหม่มา
ก็ไม่อยากเล่น
นั่นแหละค่ะก็อย่างที่บอกชอบชอบทุกอย่างทั้งแบบ
เออ
ใช่
เพลงก็ดีท่าเต้นก็ดีเขาก็ดี pattern ก็ดีทุกอย่างดีเขาแบบ dynamic ดีมากเลยเพลงเนี้ยเมื่อกี้ตอนเริ่ม
อืม
คอสตูมก็ดี
ตอนเริ่ม ใช่
ตลอดเว
ทำผมก็เลิศ
เลิศ
แบบผมดูแบบ วาย ทู เค
อืม
อืม
ถามหาข้อเสียดีกว่าไม่มี
อืมไม่มี
ข้อเสีย ข้อเสียคุณมองเห็น
เฮ้ยเอาแล้ว
รู้เลยเห็นเลย
หรือยังไง
ว่า
สวยน่ารัก
นี่
โอ้ยคุณมันข้อเสียตรงไหนอะ
ไม่ได้อะคุณเล่นมุกนี้ไม่ได้เลยคิดหนูคิดว่าจะ
โอ้
จะมีอะไรที่แบบพีคๆของ
คือถ้าถามว่าข้อข้อเสียเหรอ
ข้อเสีย
ก็เสียเรา
ข้อเสียว
ข้อเสียมองไม่เห็นอะไรเลย คือโดนโดนกบมาตั้งแต่แบบตั้งแต่จุดเริ่มต้น
ใช่
คือ
โอ้
อ่ะหนูเชื่อไหมว่า
ดึงตั้งแต่เริ่มเลยนะ
ความความจริงอ่ะ
ดึงมูดมาก
ศิลปินเจ็ดคน มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าทุกคนจะเก่งเหมือนกันหมด
ใช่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 
ต้องมีคนที่อ่อน แต่คนที่ทำ choreo หรือว่าเป็นโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์เออ ที่เขาทำอ่ะ เหมือนเขาต้องเขาพยายามจะแทรกให้ได้ว่า คนนี้ไม่ใช่ main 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 เต้นแต่เป็น main ร้องอาจจะไม่อาจเต้นเต้นเก่งนะ
อืมอืมใช่
แต่อาจจะไม่เท่ากับเพื่อน
ใช่
แต่จุดที่เขาจะเอาซ่อนไว้ตรงไหนที่ทำทุกอย่างให้มันออกมา Impact
อืมอืม
ให้มองไม่ออก แต่คือพยายามมองแล้วมันมองไม่ออกจริง
ไม่เห็นเลยจริง
ใช่ใช่
เพราะทุกคนสิ่งเขาเรียกว่ากลบอ่ะ คือ character ที่เอามากลบ
อืมใช่ character ทุกคนชัดมาก
ๆใช่
ใช่ มันเลยทำให้มองเห็นข้อบกพร่อง
น้อย
ยากมาก แต่ถ้าเกิดต้องการให้ทุกคนเป็น character เดียวกันหมด อันนั้นถือว่ายาก
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นถือว่ายาก มันจะทำให้รู้สึกว่าอ่าความเป็นธรรมชาติของศิลปินมันหาย
ตัวเองอ่าใช่
แต่เนี่ยเขาฉลาดในการที่ใช้คำว่าเป็น character ของตัวเขาเอง แล้วเวลาเอามาใช้อะมัน Impact มากจริง
yeah
ทั้ง pattern ทั้ง การเต้น ร้องครบองค์หมดทุกอย่างอะ คือสุดมากและเสียงอะไรแบบว่า โอ้โหแบบ
สุดยอด
สุดยอดจริงๆอ่ะเออเนอะ
เพลงก็ดีมากชอบเพลงมากเลย
เออ
ใช่
เออ
ดูจะ
โอเค
ความรู้สึกเหมือนกูบอกว่าเห็นพอเต้นปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังโอ้โหเงี้ยเออโดน
โดนตก
อ๋อเหมือนโดนตบหน้าหน้าชาเลยไหมคะ
ตกโดนตกเออ เออนาชาเลย
หน้าชาปากชาหูชา
เออ หลงรักเลยเงี้ยเออ
หน้าชา
ชากลางเราไปต่
อ่ะพี่โน่พี่โน่พี่โน่อ่ะ ให้พี่โน่ พูดได้อย่างเดียวว่า the best
อย่า
เยี่ยมมากเลยครับ
โน่ชอบคนไหนยังไม่เห็นโน่บอกเลย
เออต้องพูดแล้วป่ะ
โนชอบทุกคน
อุ๊ย
ผมรักทุกคนครับ
โอ้หลายใจว่ะแม่งเอ้ย
เอา
ชอบคนเนี้ย
นี่เหรอ
คนเดียวกันนะ
เย็ด
คนเดียวกันนะ
โคโค่นะ
แล้วก็ผมสั้นเออจริงหลายคนแต่ถ้าแบบพิเศษสุดจะสองคนนี้อ่ะ
เออ
ใช่คนเนี้ยเท่มากทุกคนเลย
จริงสแวก
ใช่ครับ
มีจุลินมันชื่อจุลินนะใช่
เดี๋ยวดู
จูเรน
เปิดรูปอยู่
จูเรน
อันนี้จูลินอันนี้จูลินซี
เดี๋ยวจะไป <laughs> อ่ะไป
รักยาว
พี่เออพี่นัทล่ะพี่เออพี่นัท
ชอบค่ะ
ใช่
อย่างที่ทุกคนบอกไปชอบ
หนูชอบตั้งแต่ทิปปิโทอะ
ชอบ ใช่
ปิจิปิจิปิโต
เขาแบบโดดเด่นทุกอย่างมากจริง character เขาแบบเด่นมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วตอนนี้ก็คือทุกคนมี
อืม
character ชัดเจนมาก
ใช่มันชัด
อืม
แล้วเขาก็ถึงเขาจะไม่ได้อยู่ตรงกลางอะแต่ทุกคนทำออกมาได้แบบภาพดูส่งอะดู
ขึ้น
ใช่
แบบดูเต้นดีดูแบบนั่นแหละค่ะชอบมาก ดูส่ง impact ดึงดูด
yeah
มากมาก
สุดยอด สุดยอด อ่ะ พี่เอ็มมา
ทุกคนเรามีเพจ Facebook Twitter แล้วก็ TikTok นะคะ ชื่อว่า Kru Boss Channel ค่ะ ใน Twitter เนี่ยมีสองแฮชแท็กก็คือ
นะ
นักเต้น reaction
อันที่สอง
Kru Boss Channel
ใช่ค่ะใครอยากทวิตอะไรของเราก็สามารถทวิตแล้วก็ติดแฮชแท็กพวกเราตามอ่านได้นะคะ
เออ โอเค ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด
กระเด้
กระดิ่ง
กระดิ่ง
เฮ้ย
และกด subscribe ที่ช่อง
ครู
คือ
ครู
บอ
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 ส
ส Channel
ส Channel
Channel
แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
บ๊ายบาย